สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ เช้านี้ตื่นมาก็นี่แหละค่ะให้ดูหกโมงกว่า วันนี้ยังไม่ได้แต่งตัวไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย อากาศหนาวมากค่ะ ดูเลยว่า เออ ไม่มีอะไรผิดปกติเนาะ ก็ตรงนี้หน่อยนึง ก็คือน้องแมวเมื่อคืนที่ทิ้งไว้นะ <laughs> ให้เขานอนคนเดียว ก็ลื้อตรงนี้หน่อยเดียว อืม ดูว่ามีอะไรผิดปกติกับบ้านเราบ้าง อึฉี่เลอะบ้านหรือเปล่า ไม่มี ต้นคริสต์มาสยังอยู่ดีไม่ล้ม แสดงว่าเราแต่งต้นคริสต์มาสได้ เมื่อก่อนเอาเขาเข้าบ้านเขาจะฉี่ตรงนี้ก็ไม่มี เอาผ้าห่ม อันที่ไม่ใช้วางไว้เผื่อเขาว่าเขาฉี่เราจะได้เอาไปซักได้ ก็ไม่เลอะ อืม แต่เมื่อคืนเห็นเขาอึตรงนี้ <laughs> พอเขานอนพับก็เห็นเขาอึเลยแหละ กำมังนี่ทำเองเพราะว่าต้องทำให้ไซส์ใหญ่ให้เท่ากับรู เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย เอากล่องพลาสติกมาตัดแล้วก็ให้เขามีขอบ จะอึแล้วเหรอเนี่ย ให้เข้ากับรูใต้นี้ ที่ทำแบบนี้เพราะว่ากลัวเมกะเขาจะกินขี้แมว หมาส่วนมากจะชอบกินขี้แมวแล้วก็มีกล่องทิ้งให้เขา ตอนนี้รู้ว่าเขาใช้เป็นก็โอเคละ ไม่มีอะไรเลอะเลย แจ๋วมากๆ เออ ถูกใจมาก ก็ต่อไปนี้ให้เขานอนในบ้านได้แล้วค่ะ เป็นไงทรายไม่พอลูก เออต้องเอาทรายให้ใหม่ ปวดฉี่ซะละ โอ้ย อายไม่นั่นน่ะ <laughs> อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วกบ เก่งนะ ธรรมชาติของเขารู้เลยว่าจะต้อง อึจะต้องกบอะไรพวกเนี้ย ไม่มีแม่สอน ไม่มีใครสอน แต่ธรรมชาติสอนเขาเอง เราก็สอนไม่เป็นเนอะ ว่าอึแล้วจะต้องกบต้องอะไร น่ารักมากเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ต้องห่วงละ เรื่องหมัดเรื่องเห็บอะไรลงใต้ถุนบ้านนะ ก็ช่องนี้ก็เรียกว่าปิดตายไปเลยไม่ต้องลงละ เนี่ย ปล่อยเขาเลย อ่า เยี่ยมมาก เอาละลูก เดี๋ยวเอาทรายมาให้ใหม่ แต่ไม่ดีตรงที่เขากระโดดเข้ามาจะเลอะพรมนี่แหละ เขาเก่งก็ต้องให้อาหารพิเศษหน่อย อ่ะ ยืนลูกยืน ยืนสวยๆ เออ สวยๆแล้วอ่ะ เล็บ เล็บยาวมาก ส่วนป้าตื่นมานี่ อันนี้ก่อนเลย น้ำส้มสายชูผสมน้ำค่ะ เพราะว่า กลัวเขาฉี่ใส่เบาะ ใช้ได้ดีมากเลย เขาไม่ฉี่อีกเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ฉี่เพราะว่าเราเอาเขาออกไปข้างนอกหรือเปล่า นี่คือฉีด ฉีดป้องกันไว้ตรงไหนที่กลัวว่าเขาจะฉี่นะ เราก็ฉีดหมดแหละ ทุกตัว ถ้าใครถามว่ามีกลิ่นเหม็นไหม ไม่เหม็นค่ะ ไม่มีกลิ่นเลย เราก็ได้กลิ่นน้ำส้มสายชูอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะหายไป เนี่ยอยากจะออกข้างนอกแล้ว นี่แหละค่ะเสร็จแล้ว ที่จะต้องทำให้เขาตอนเช้านะ หมายถึงทำให้เราอะ เอาทุกมุมที่เขาอยู่กลัวเขาจะฉี่ใส่ อันนี้ทำมาได้ น่าจะเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ผสมอยู่ตลอดเวลา อัตราส่วนไม่มีนะ ใส่น้ำเกือบเต็มกระบอกเลย แล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูตรงข้างบนเนี่ยค่ะ ตรงด้านบนเนี่ย หน่อยเดียวเอง